Cycle.
บูก้าแมน <laughs> กูชีแมน
เฮ้ย ประยุทธ์หน้าหีวะ
<laughs> เฮ้ยไหน ประยุทธ์นายฮีสองพันยี่สิบ
Secure the bombs.
ไอ้เชี่ยคนสงสาร I love him <laughs> Secure Daddy ประประยุทธ์เหรอไอ้สัตว์ I love ประยุทธ์
เออ
มันถามไงสัตว์ You be spotted
อาโอเคใหญ่ๆ
Yeah
Ten seconds to insertion.
<laughs>
เอาไป
Five seconds.
กูช่วยไอ้สัตว์ หมดปัญหา
เอาทำเราเพจใหญ่ๆ
ใหญ่ ชิบหาย
Op four has located a bomb. Op four has located a bomb.
อีกนานนี่
โอ้โหโอ้โห
<laughs> โอ้ พอแล้วไอ้เหี้ยมันซ่อนไม่ได้แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยมาตรงนี้ออกดิ
ไหนเอาเอาอะไรออกอีก
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหน นี่
เนี่ย ยิงยิง เออ นี่นี่เฮ้ย ไอ้สัตว์กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
อย่า อย่า
ไอ้ไอ้เอาเอาเอาไอ้เหี้ย มึงโดดทำไมเนี่ย
ดูเหี้ย
เหี้ยเราแต้มกูเป็นล้านแล้วมึงไอ้สัตว์ นี่
โอ้ย
เฮ้ยเอา
ไอ้เหี้ยแม่สัตว์ เหี้ยมองแมทตกใจ
สะดุ้งเลยเหี้ย
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
ไม่เห็น
ตรงนู้นตรงปิงตรงปิง
ไอ้ยอยู่นอกอยู่นอก
ให้หยอไอ้เหี้ยทำทำเห็นไอ้ใหญ่กูเดินกูเดินหนียังไงวะเนี่ย
ใช่ดิเหี้ย นี่มันมันเล็งเอจับอยู่ มันยิงแล้ว นี่แล้วสตันหน้าไปทีนึง
เอ้ยชิบหายบางคน
เก็บ
อยู่ไหนวะ กูเราไปห้า
มันอยู่นอก เฮ้ย เฮ้ยแอดมาเฮ้ยเชี่ย มันมาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว กูตาย ระเบิด
ไป
ช่วยด้วย
ก็ยังไงมันอยู่ด้านบนนะ
ยิงมันมันเออสวยเพื่อน มันตอบไปแล้วมันตอบไปแล้วมันตอบไปแล้ว
โอ้โหตายตรงหน้าเลย
เออเออเออชุบชุบเออเออ
เอ้ยไปอยู่หน้าหีตาย
ขอบใจขอบใจ
เอ้ยเดี๋ยว เออดูดูเดี๋ยวมึงมึง
อ่ะฮะ เฮีย โอ้โหเออดิวเซอร์เออ
การเดฟิวเตอร์
Went Master Funk in this bitch.
เออทำดิทำดิ
เฮ้ยมึงเอาหน้ากูมาดิ
ไอ้เชี่ยอะไรกูโดนมาอยู่
เดี๋ยวกูจะไปเอาเจ็ดกู คุ้มกัน คุ้มกันลูเซอร์
<laughs> ได้อยู่ไปหยิบมาเร็ว
ป๋าป๋า
ๆเออ
ป๋า
เออ ติดปะน่ะ
ตัวติด
ช้าว่ะ
ครับเนี่ยติด
กว่าจะติด
หน้าบนอ่ะระแวงระวังนะ
Close up
ระแวงหน้าบน
โอเค ไม่ใช่ตกใจ
Loading new magazine.
<coughs> เฮ้ย
Op four, last operator standing.
ไอ้เชี่ยบูกี้แมนไอ้สัตว์เกินมาละ อยู่ไหนอะเออ
ตกใจ
Friendly victorious.
ไอ้เชี่ย
Hostiles eliminated.
Power is clear โอ้ยเพื่อนกู โหเหี้ยออร่า
โอ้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 โห โอ้ย
สวยเพื่อนตาย
โอ้โหตรงมึงเลย
ตรงกูเลยเหรอ
เมื่อกี้ ดูเห็นไหมเนี่ย
มาแล้วพ่อมา
ออกไปมึงออกไปมึงออกไป ดูดิดูดิดูดิ
มันยังมันยังไม่มันยังเข้ามันยังไม่เข้ามา
โอ้ย
เฮ้ยมันไปข้างหลัง เออไอ้เชี่ยร้านกู
แตกรถอัดตูด
สมอนมาเข้ามาบิดปะ
ฟิวฟิวฟิว เยี่ยฟิวโล่
ฟิลโล่ สามารถถามมา
วางหลังระวังหลังหลังตรงนี้ตรงหลังทางแยก
ไหน ไม่เอ้ยมันแล้วเพล
ฟิวเจ็บนะฟิวเจ็บนะ
โอเค
ตายหนึ่งตาย ตาย
สวย
Op four, last operator standing.
ตายเหลือฟิว เหลือฟิว
ฟิลอยู่ไหน
ล่าล่าสุด ล่าสุดตรงปิงปิงปิงไม่ตรงเนี้ยตรงตรงที่กูยิงอ่ะ
เว้ย ฟิลโล่เลยนะ
โลโลโล
เฮ้ยเนี่ย
ตีควาย
ไอ้เหี้ยร้านกูหมดเลยเหี้ยร้านกูเหี้ยร้านกูร้านกูหมดเลยร้านกูหมดเลย
Four eliminated. Mission successful. Fifteen seconds.
Surprise, motherfucker.
Mission critical. Bomb defuser activated.
Oh, shit!